โอเคครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งในยามตกฟากนะฮะ EP นี้แขกรับเชิญเราอยู่เหมือนเดิมก็คือคุณตะของอาถรรพ์แล้วก็คุณเพื่อนนะครับผมจาก EP ที่แล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้ EP ที่แล้ว สนุกมากส่วน EP นี้ก็ จะคุยกันในเรื่องของเกี่ยวกับการเจอผีนี่แหละเหมือนเดิมแต่ว่า เรา เจอผีเนี่ยคิดว่า มันดีหรือไม่ดีหรือ เราได้หรือเราเสียอะไรไปบ้าง เอางี้ต้องพูดก่อนว่าการเจอผีทุกคนน่ะ จะตีไปว่ามันไม่ดี ใช่ไหมครับการเจอผีเนี่ยไม่ดีแน่ๆ ผีมาหลอกเราทำให้เราจิตตกทำให้เราจับไข้หัวโกรนที่เขาเล่ากันมาเนาะแต่ว่าก็จะมีอยู่3ประเด็นเลยหลักๆที่ผมจะ อยากได้ความคิดเห็นนะครับว่าคือ1เจอผีดียังไง2เจอผีมันไม่ดียังไง กับ3เราเสียหรือเราได้อะไรจากการเจอผีบ้างอะไรเงี้ยงั้นเริ่มจากข้อเสียก่อนละกันเพราะว่าน่าจะคิดกันได้เยอะอยู่เพราะว่าเจอผีมันมีข้อเสียถูกไหมครับมีข้อเสียเริ่มจากคุณต้าก่อนก็ได้ครับ
เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวเราเองครับคือถ้าเราเจอผีแล้วเราไม่ได้ตั้งสติอะนะมันก็จะเหมือนจิตตกระแวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเหมือนอยู่ไม่สบายใจไม่สงบสุขเหมือนแบบคอยระแวงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีตรงนี้มาไหม ตรงนี้มาไหมอะไรอย่างเงี้ยครับในลักษณะนั้น
อืม อืม
ก็คือทำให้เสียสุขภาพจิต ครับ
พูดอย่างนี้พูดรวมๆเนาะว่าอาจจะทำให้เสียสุขภาพจิตอย่าง คุณเพื่อน การเจอผี มันไม่ดีกับตัวเรายังไง
เพื่อนคิดเหมือนคุณตาก็คือ มันเหมือนเราจะต้องมานั่งระแวงในทุกจุดที่ดูจะมีผีอ่ะ
อ่า
คือต่อให้พื้นที่ตรงนั้นไม่มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราอ่ะเคยเจอผีในลักษณะประมาณเนี้ย
อืม
พอเราไปเจอเหตุการณ์เหมือนเดิมอ่ะเราจะคิดแล้วว่าตรงเนี้ยมีผีแน่เลย
อืม เพราะเราเคยเจอ
ใช่เราระแวงเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า เราระแวง ก็คือเกิดความไม่สบายใจแหละในการใช้ชีวิต
ใช่ ใช่
ว่าง่ายๆในการใช้ชีวิตว่าคือเราไป
ใช่
โรงแรมนั้นเราไปปั๊มนี้เราไปที่ไหนก็ตามสมมุติว่าเราเคยเจอแบบนี้เราไปอยู่จุดแบบเดิมอีกครั้งหรือว่ามันคล้ายคลึงกันมันอาจจะเจอ คุณเพื่อนพอจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเจอแล้วรู้สึกไม่ดีเลยอ่ะคือรู้สึกแบบเนี้ยที่แบบต้องระแวงไปทุกที่เลยมีไหมมีเหตุการณ์ที่เจอบ้างไหม
ของเพื่อนจะ คือถ้าโดยซะส่วนใหญ่จะเป็นแค่กับ เหมือนเราจินตนาการเยอะว่าจะต้องเจอผีอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออเหมือนเราจะจินตนาการเยอะอย่างเช่นเราเจอที่มืดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบจินตนาการไปแล้วว่าแบบ เดี๋ยวจะต้องมีอะไรโผล่มาแน่เลยเออเดี๋ยวจะแห่อะไรหรือเปล่าหรือแค่แบบ
อ่าเดี๋ยวแห่แน่นอน อ่าเดี๋ยวแห่แน่
ไอ ประตูตู้เสื้อผ้าเอออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยกล้าเปิดเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบแห่อะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อน
ๆอืม ก็
ไม่เปิด
ด้วยอ่ะด้วยจากการที่ โอเคบางทีเราก็ไม่เคยเจอหรอกแต่ว่าเราไปดูหนังมาเราไปดูอะไรมาที่มัน อึ้งอ่ะคล้ายๆกันว่าเฮ้ยเปิดมาเฮ้ยมันจะเหมือนเรื่องนั้นไหมวะอ่ะเดี๋ยวกูไม่ดูกูไม่อะไรดีกว่าอะไรอย่างงี้หรืออย่างคุณตะ
คล้ายๆ
มีไหมแบบเหตุการณ์ที่แบบว่า เจอแล้วแบบว่า เคยแบบเนี้ยแล้วเฮ้ยมันจะมีไหมวะมันจะมีผีไหมวะทำให้เรากลัวทำให้เราแบบรู้สึกไม่ดีอ่ะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเออ
เหมือนผมมองว่าคือด้วยความที่รู้สึกว่าผีก็เหมือนคนนะครับ
อืม
คือผมมองผีเป็นเพื่อนอะ
อืม
เราอะฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อ่ะ
ถ้ามันจะไม่ดีก็คือแบบถ้าไปเจอเพื่อนแย่หน่อย
อ่า
อาเจอเพื่อนดีก็ดีแต่บางทีเจอเพื่อนไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับก็จะมีแบบ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย จะมาทำอะไรเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็เป็นการก็จะไม่สบายใจเหมือนกันก็มีลักษณะ
ก็คือคุณตะดูผีเป็นเพื่อนคือ คิดซะว่าเขาเป็นเพื่อนวันนี้คุณตาพาเพื่อนมาไหม
<chuckles>
<laughs> พามาไหมครับ
มีอยู่นะ
อ่าโอเค
<laughs>
อยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วคราวเนี้ยการเจอผีอยากรู้เหมือนกันนะผมเองก็อยากรู้ว่าการเจอผีเนี่ยมันให้ข้อดีอะไรกับเราไหม อ่ะคุณตะ
คือผมมองอย่างนี้นะครับผมมองว่าผีอะมันเป็น สิ่งที่เราอะมองไม่เห็นและคนมักจะกลัวไปเองมัน คือสิ่งสักอย่างที่มันดู น่ากลัวไม่ดี แต่ข้อดี ของการที่เราได้เห็นผีอะ หนึ่งเลยก็คือแบบ ที่แบบผมมองอะนะครับในมุมมองผมก็คิดว่า อย่างน้อยอะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตหลังความตายมันมี เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผีแต่ละอย่างอะบางทีเขา ไม่ว่าจะเป็นการยึดติดหรือว่าพอตายไปแล้วเนี่ยอยู่ในที่ไม่ดีหรือว่าสภาพเขาไม่ดีอะไรเงี้ยมันทำให้เราที่ยังเป็นอยู่เนี่ยระวังตัว ก็คือไม่ไปใช้ชีวิตอย่างประมาทแล้วทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างเขาที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนเป็นการเตือนสติเราให้เรามีสติมีสติกับตัวเองตลอดเวลาเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะชีวิตหลังความตายมันมีนะถ้าคุณตายก่อนที่จะถึงชะตาถึงฆาตเนี่ย คุณต้องไปเร่ร่อนไปอยู่ตรงนั้นไป ถ้าคุณฆ่าตัวตายคุณก็ต้องไปฆ่าตัวตายอย่างนั้นคือเจ็บอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันทำให้คนเป็นเนี่ยคิดได้ว่าเฮ้ย ไม่ควรไปทำแบบที่ผีมันทำ
อ่า ผีก็ ถ้าเราเจอแล้วเขาก็สอนให้เรารู้จักระวังตัวรู้จักการใช้ชีวิตว่าคือถ้าใช้แบบเขาก็จะเป็นแบบเขานะอะไรอย่างงี้
ข้อดีของเพื่อนคือเพื่อนอะนึกเรื่องดีอย่างอื่นไม่ออกนอกจากเรื่อง หวย
โอเค อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดี ถือเป็นข้อดี
<laughs> เออเพื่อนรู้สึกว่าผีบาง
โอเค
เขาเรียกว่าบางตนเนี่ยบางตนให้โชคให้ลาภ
อืม อ่า
อืมอย่างเช่นแบบผีบรรพบุรุษที่แบบว่าเขาตายไปหรือเพิ่งตายเพิ่งเสียอะค่ะ
อืม
เขาก็จะกลับมาให้โชคให้ลาภอย่างเงี้ยค่ะ เออเช่นการให้หวยที่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
เออเพื่อนไม่รู้เพื่อนเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ
อ่า อ่าผมว่ามีหลายคนเป็นนะ
เออ
<laughs> ผมว่ามีหลายคนเป็น
เออ
ผมว่ามีหลายคนเป็นแล้วคนนี้
เออ
เคยไหมสักหนึ่งงวดอะไรเงี้ย
หนึ่งงวดเหรอเพื่อนอะยังไม่เคยถูกแต่จะเป็นแม่
อืม
แม่ที่ถูกอะค่ะก็คือเหมือนตาเพิ่งเสียอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะซื้อเลขแบบเลขฝาโลงอย่างที่เขาชอบเล่นกันเลขฝาโลงเลขที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้เขาก็จะถูกโอ้ จะเป็นซะอย่างนั้นมากกว่า
แต่ว่าการถูกแบบนี้มันก็คือการที่เราเองที่ไปขวนขวายหามาเองถูกไหมคือถ้าสมมติว่า
ใช่
ผีมาเข้าฝันเราแล้วบอกเลขปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้คือการเจอผีที่ดีเพราะผีมาบอกจริงใช่ไหมครับผีอันนี้คือผีมาบอกจริงแต่ว่าการที่เราไปเลขฝาโลงเลขอายุเลขพศ
ใช่ อืม
เกิดตายก็ว่ากันอะไรก็อันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราพยายามจะไปหาถูกไหมฮะไปหาจริงๆเองอะไรเงี้ยว่าก็โอเค ข้อดีของคุณเพื่อนก็น่าจะเป็นข้อดีของหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะ <laughs> ว่าโอเค อาจจะ คือตรงใจหลายๆคนนะที่ดูว่าโอเคข้อดีคือก็หวยใช่ไหมการไม่ต้องหวยก็ได้ให้โชคให้ลาภ มาบอกว่าบางทีไม่ต้องเป็นถึงโชคลาภก็ได้บอกว่าบางทีมาเตือนมาอะไรอย่างนี้มันก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ
ใช่
สืบเนื่อง จากที่คุณเพื่อนบอกเลยว่าโอเคเรื่องดีเรื่องเดียวที่คุณเพื่อนนึกถึงก็คือเรื่องหวยถูกไหม เรื่องหวยมันก็จะมีการ ไหว้ถูกไหมครับไหว้ขอ ซื้อนั่นซื้อนี่ไปถวายอะไรเงี้ย บางคน ขอได้ บางคนขอไม่ได้ หรือบางคน ขอไม่ได้ แล้วต้องเสียด้วย อะไรบางอย่าง คราวนี้ก็เลยอยากจะถามว่าการที่เรา ไปไหว้หรือการที่เราบูชาผีอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างอื่นก็ได้นะเจอก็ได้อะไรเงี้ยมันได้มันเสีย มากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าได้อย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียว
คือ ถ้าเรื่องแบบการที่เราไปเอาของหรือเอาอาหารไปไหว้ใช่ไหมครับ
อืมครับครับ
คือผมมองว่าจริงๆแล้วอะคนเนี่ยไม่ควรไปไหว้ด้วยซ้ำไปถามว่าเสียไหมเสียเงินถูกไหมครับ
อืม โอเค
เสียของด้วยเอาไปวางไว้ปุ๊บเดี๋ยวมดมันมาแล้ว
อืม อืม
มากิน ไอ้นั่นไอ้นี่กินอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าได้ไหมก็ได้ก็เหมือนกับว่าถ้าเราทำแล้วเราสบายใจเราก็ได้ความสบายใจกลับมาว่าเฮ้ยอย่างน้อยๆเราได้แบบ
อา อืม
ให้เขากินอิ่มแล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบอาจจะมีตอบแทนเราบ้างอะไรเงี้ย
คำว่าอาจจะมีตอบแทนเราบ้างอันนี้ ด้วยความที่เราคิดไปเองไหมหรือว่าความเชื่อหรือยังไง
เออด้วยความเชื่อครับด้วยความเชื่อก็คืออย่างน้อยๆอะมันสบายใจคือคนที่ทำอะจะรู้สึกสบายใจว่าอย่างน้อยๆไอ้สิ่งที่เราเชื่อมันมีอยู่อะ
อะฮะ อา
เขาได้รับการบริการจากเราเต็มที่แล้วเราให้ของกินให้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องไม่มาทำอะไรเรา
อื มๆๆๆ
อย่างแน่นอนแล้วอาจจะ
อืม
ยืนโบกลูกค้าอยู่หน้าร้านให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ได้ความสบายใจพอเรามีความสบายใจปุ๊บเราก็มั่นใจแล้วที่จะทำในสิ่งที่แบบ เราก็ตั้งใจขายของทีนี้มันก็ยิ่งแบบ ทำให้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำต่อสิไหว้ต่อสิอะไรเงี้ยอา
อืม อืมๆๆแล้วอย่างงี้อะสรุปเลยว่าถ้าอย่างงี้มันได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้ที่ความคิดคุณตา
ถ้าผมนะครับผมมองว่า
ครับ
มันอยู่ที่ คนที่ไหว้
อืม
มันขึ้นอยู่กับคนที่ไหว้
อืม
ถ้าคนที่ไหว้เนี่ยไหว้ด้วยความงมงาย เสียมากกว่าได้
อืม
แต่ถ้าไหว้ด้วยความสบายใจเพื่อความสบายใจ
อืม
อันเนี้ยได้มากกว่าเสีย
อา แต่ อย่างที่คุณตะบอกมาคือ ทั้งความสบายใจทั้งความงมงายใช่ไหมครับมันก็จะมีทั้งเสียทั้งได้ปะปนกันมันจะไม่มีได้อย่างเดียวหรือเสียอย่างเดียวใช่ไหม
เพื่อนมองเหมือนคุณตาที่ว่ามันขึ้นอยู่กับความสบายใจของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
อย่างคือเราเสียเงินเสียทองในการไหว้แต่ว่าถ้าเราได้รับความสบายใจกลับมาเรามองว่าแฟร์แฟร์คู่
อืม
ก็คือเราสบายใจแล้วแต่เราเสียตังค์เพื่อที่จะ ซื้อความสบายใจให้กับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนมองว่ามันเป็นแฟร์แฟร์ทั้งคู่
อืม อืม
อืมอย่างนั้นมากกว่า
อืม ซื้อความสบายใจ
ใช่เหมือนซื้อความสบายใจ เช่นการไหว้แบบ ผี เจ้าที่เจ้าทางอย่างเงี้ยค่ะบ้านเราอย่างเงี้ยศาลพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเราก็ต้องเสียตังค์ในการ
อือฮึ
ซื้อของไหว้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเราสบายใจตรงที่ว่าเขาจะคุ้มครองบ้านเราให้ปลอดภัย
อืมอืม อา อะฮะ
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่า อันนี้มัน เราคิดไปเองหรือเปล่าว่า เราเสียให้เขาไปแล้วซื้อของสมมุติยกตัวอย่างอย่างศาลพระภูมิหรือว่าอะไรก็ได้
อืม
ซื้อของไปให้บูชาจุดทำพิธีทุกอย่างแล้วเราคิดว่าเขาจะปกปักคุ้มครองบ้านของเราอะไรเงี้ย ไอ้คำว่าปกปักคุ้มครองบ้านของเราเราคิดไปเองไหมว่าเราทำแบบนี้แล้วเขาจะทำกลับมาแบบนี้
ใช่ผมมองว่าใช่ครับก็คือมันเป็นสิ่งที่เราคิด
ใช่ไหม
ว่าจะต้องได้รับแบบนั้น
ตรงแล้วแบบนั้น
อืม
มันก็เป็นการสร้างเงื่อนไขให้ศาลพระภูมิที่เราบูชาว่าเอ้ยเราให้แล้วนะคุณต้องให้เรากลับถูกไหม
อืม อืม
เออมันก็ อืม
เพราะเวลาถ้าสมมติโจรขึ้นบ้านอย่างเงี้ย เขาป้องกันให้เราได้ปะ
โจรขึ้นบ้านป้องกัน
เอาเรื่องจริงหรือเอาทางทฤษฎีแล้วเรื่องจริงครับ
เอาเรื่องจริงเลย
เอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงทำกันได้นะครับ
อ่ะยังไงคุณตะยังไง
คืออย่างเคสหลายๆเคสที่แบบ
ครับ
ที่ผมได้คุยกับเจ้าของเคสนะครับ
อืม
คือมันจะมีบางเคสที่ โจรอ่ะขึ้นไปแล้ว แต่วนอยู่ในบ้านอะออกไม่ได้ ไปไหนไม่ได้เลยครับจนสุดท้ายต้องมานอนอยู่หน้าประตูบ้าน เช้าเจ้าของตื่นมาเจอจากข้างบน หลายๆเคสเป็นแบบนี้นะครับหรือบ้านเรือนไทยเก่าๆเนี่ยอย่าง เคสที่สุพรรณ
อืม
อันนี้เป็นเคสของปู่ผมเองคือสมัยก่อนมันจะมีพวกโจรปล้นที่แบบไปปล้นบ้าน คือพวกโจรที่แบบในยุค
อ่าอ่า
เสือ
สงครามใช่ในยุค
เหมือน
เสือ
สงครามใช่ไหมจะมี
เสือในฮ้อยอ่า
อืม
พวกเสือฝ้ายเสืออะไรเงี้ยที่ไปปล้นบ้านอะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างงี้ อ่าอ่าอ่า
คนสมัยก่อนเขาจะมีเลี้ยงผีไว้เฝ้าบ้าน
อืม
เวลาพวกโจรเนี่ยมันจะมาปล้นมันก็จะเห็นว่าเหมือนมีคนเนี่ยเดินอยู่ในบ้าน
อ่า
นี่คือเคสที่มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแล้ว มีคนพูดเหมือนกันก็คือมีพยานแล้วก็มีพยานบุคคล ที่แบบ ให้เหตุผลที่ตรงกันแล้วเล่าเรื่องตรงกันว่าแบบเห็นอย่างนี้จริง
อืม
อืม
ๆไม่รู้จักกันแต่ว่าเหมือนกับว่าเขาเห็นว่าที่บ้านมีคนใส่ชุดอย่างนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยอันนี้คือในทางมันก็จะเป็นเหตุผลในทางความเชื่อนะครับ
ครับ
อืม
มันไม่ใช่แบบเหตุผลที่แบบเราสามารถมองเห็นด้วยตาเนื้ออย่างที่แบบเราเป็นในปัจจุบันเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
เพราะว่าแบบสมัยก่อนเนี่ยคลื่นมันน้อย
อ่า
แต่ปัจจุบันน่ะคลื่นมันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นของพวกนี้มันจะแบบไม่ชัดแล้ว
อืม อ
อืมื
ม
แล้วในทางทฤษฎีที่เมื่อกี้คุณตาได้พูด
ในทางทฤษฎีก็คือ ถ้าพูดกันตามแบบคนธรรมดาที่เราเรียนวิทยาศาสตร์ เป็นไปไม่ได้ที่เจ้าที่จะเดินออกมาจากศาลแล้วมายืนขวางโจรเนี่ยเป็นไปไม่ได้
อ่าถูก
อืม
ครับ
งั้นถามเพิ่มได้ไหม
อืม
ยิ่งเมื่อกี้ที่พูดถึงวิธีการเลี้ยงผีแล้วเขาช่วยให้โชคเราครับ ที่แบบเราถวายของให้นู่นนี่นั่น แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราไม่ได้ถวายของให้แล้ว
งอน
เขาแบบ มาโกรธเราเขาแบบทำไม่ดีกับเรา อันเนี้ยคิดเห็นยังไง
เอออันนี้เป็นเสียหรือว่าดีโทษหรือดี เหมือนผีเคยได้รับมาโดยตลอดอ่ะ
ใช่ แค่อาจวันหนึ่งเราอาจจะลืมหรือเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจลืม แล้วเขาก็มาแบบ
มาหลอกเรา
มาทำไม่ดีกับเราอะไรแบบเนี้ย แบบลืมเราเหรออะไรแบบเนี้ย คิดว่า มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ เคยเจอนะเคยเจอในเคสเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่แบบว่า เออเขาเคยมาเหมือนเจอแล้วเขาแบบ ให้ถวายของอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆจนเขาอะค้าขายดี สักพักเหมือนมีเขาไม่ได้ให้อยู่ครั้งสองครั้งจนแบบทำให้แบบกิจการล้มไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็มีครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้
อืม
อ่ะคุณตะ
ผมว่า เหมือนเขามาตั้งใจมาเตือนเราว่านี่คุณ ไม่ให้เรานะอะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับว่า ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าคุณไม่ทำ คุณจะ ไม่ได้สิ่งที่ดีๆลักษณะนั้นมากกว่า
อืม
เหมือนทำเพื่อให้เรารู้สึกว่าคุณจะต้องทำต่อไปเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมมองอย่างนั้นนะถ้าคุณหยุดปุ๊บ คุณก็จะได้รับผลที่แบบไม่ดีแบบเนี้ยคุณจะเอาเหรอ ถ้าคุณอาจจะเอาแบบนี้นะคุณก็เลิกไหว้ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ย
แต่ถ้าสมมุติว่า เราเลิกบูชาใช่ไหมเราเลิกบูชาเราอะไรปุ๊บแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็ต้องย้อนกลับไปดูว่า มันมีสาเหตุนี้สาเหตุเดียวหรือเปล่าที่ทำให้กิจการเราล้มอ่ะใช่ไหมคืออาจจะด้วย
อืม
สมมติว่าขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมขายก๋วยเตี๋ยวบูชาอะไรสักอย่างนี่แหละโอ้โหขายดีเลยขายดีขายดีแต่พอเราเลิกบูชาเสร็จปุ๊บ กิจการพับกิจการเจ๊งอย่างที่นัดบอกอ่ะโอเคมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราลืมไหว้หรืออะไรแต่ว่าเรามาดูด้วย มันรสชาติมันเปลี่ยนหรือเปล่าหรือว่าวัตถุดิบมันไม่ดีไหมไปหาซื้อของจากไหนมาอะไรเงี้ยมันมีหลายสาเหตุที่มันจะทำให้เป็นปัจจัยที่จะไม่เกิดการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะการเจ๊งอะการปิดกิจการผลที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอะ ถามว่าเหตุผลนั้นมันเป็นด้วยไหมอาจจะแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดอ่ะ
ไม่รู้นะเพื่อนเป็นไม่เคยเจอเหตุการณ์ในการแบบว่าอยู่ดีๆเลิกไหว้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะ
อืม
อย่างเพื่อนอะคือถ้าอย่างพ่อแม่เราบอกให้ทำ
อืม
เราก็จะทำเพื่อความสบายใจ
อืมฮึ
แบบเช่นการไหว้เขาอยากให้ไหว้เราก็โอเคไหว้มันความสบายใจของเขาใช่ไหมแต่โดยส่วนตัวเพื่อนอะเพื่อนไม่ได้แบบ
อืม
ซีเรียสว่าจะต้องไหว้ไม่ไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืมฮึ
ไม่รู้สิเพื่อน อธิบายยังไงเนี่ยเราแค่ทำเพื่อความสบายใจของคนที่เรารักนี้หรือเปล่าคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องได้รับหรือจะต้องเสียอะไรเราแค่
อ่า แต่ อืมอืม
เราทำเพื่อความสบายใจของเขาเขารู้สึกว่าเขาต้องทำโอเคเราก็ทำ
อืม
ผมไหว้แต่พระครับพระรัตนตรัย
พระรัตนตรัยเลยอย่างเดียวเลยไม่มีเทพองค์นั้นองค์นี้ไม่มีอ๋อ
อย่างเดียวเลยครับ ครับ ไม่มี ไม่มีครับ
ไม่มีไหว้เจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิ
ไม่ไหว้ครับ
อือฮึ
คือ ผีหรือว่าวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะไม่ไหว้
อ่า
ครับแต่ถามว่าเคารพไหมอย่างถ้าเป็น
อืม
ฤาษีหรือครูเราอย่างเงี้ยสมมุติว่า แบบก็จะมีฤาษีใช่ไหมครับที่เป็นเขาเรียกครูบาอาจารย์เงี้ย
ครับ อืมอืมอืม
เราเคารพเราก็ไหว้ได้เราไหว้ได้แต่ว่าเราไม่ได้แบบ ต้องมีเครื่องเซ่นอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ แต่ว่าอย่างถ้าคำว่าไหว้ทุกวันไหว้ประจำไหว้ตลอดก็คือไหว้พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อืม พระพุทธธรรมสงฆ์มันก็ตอบยาก เหมือนกันว่าเราได้เราเสียอะไร ไป มากมายแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เลยอ่ะจะได้หรือจะเสียมันก็อยู่ที่จิตใจคนที่ทำไปอะว่าเราสบายใจแบบนี้เราไม่สนว่าเราจะเสียหรือเราจะได้อะไรแต่เราทำไปเราเอาแค่ความสบายใจอย่างเดียวพอแค่นั้นมัน ผมคิดว่ามันแค่นั้นจริงๆนะใช่ไหมครับ